เจมส์เผยคำทำนายจากหลวงตาครบรอบ 22 ปี รอดชีวิตจากเครื่องบินตก วันที่ 11 ธันวาคม วนกลับมาทีไรก็ทำให้หวนคิดถึงโศกนาฏกรรม ครั้งประวัติศาสตร์ที่คนไทยลืมไม่ลงสำหรับนักร้องหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์ที่ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกเมื่อปี 2541 ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 101 คน และผู้ที่รอดชีวิต 45 คน หนึ่งในนั้นคือหนุ่มเจมส์นั่นเอง ล่าสุดเจมส์เรืองศักดิ์ได้ออกมาโพสต์ไอจีครบรอบ 22 ปีเหตุเครื่องบินแอร์บัส A310204 ของการบินไทย เที่ยวบินที่ TG261 ประสบอุบัติเหตุตกที่สนามบินสุราษฎร์ธานี พร้อมกับเล่าเรื่องราวนี้อีกครั้งระบุไว้ว่า ครั้งหนึ่งสมัยผมยังเด็ก หลวงตาให้ลูกหลานมานั่งล้อมวงกันแล้วท่านหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนทำนายดวง เขียนคำทำนายให้หลานทุกคน ในส่วนของผมนั้นหลวงตาเขียนว่าเมื่ออายุครบ 18 ปี จะมีชื่อเสียงระดับประเทศ อายุ 19 จะได้มีโอกาสเดินทางไปหลายๆประเทศ อายุ 20 จะตกจากที่สูงแต่ไม่ตาย 11 ธันวาคม 2514 เหตุการณ์ แอร์บัส A310204 เที่ยวบิน TG261 ตกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีผู้เสียชีวิต 101 คน รอดชีวิต 45 คน และหนึ่งในนั้นคือผม เป็นปีที่ผมมีอายุครบ 20 ปีพอดิบพอดี และกำลังออกอัลบั้มที่ 3 สิ่งที่ผมนึกได้หลังจากที่ผมลืมไปนานแล้วคือคำทำนายของพ่อเฒ่าในวันนั้น ขอระลึกถึงผู้สูญเสียทุกท่าน ขอทุกดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในสัมปรายภพจงมีแต่ความสุขเถิด